คุณไพบูลย์นะครับ อยากจะปรึกษาเรื่องลิขสิทธิ์การขายของ สวัสดีครับ คุณไพบูลย์
สวัสดีครับ
ครับ อ่าเรื่องการขายของลิขสิทธิ์กฎหมายว่าไงครับ
ครับ อยาก อยากจะถามคุณถนอมคือผม อยากจะขายพวกเสื้อผ้าแว่นตากระเป๋ารองเท้าไอ้เสื้อผ้าที่มีโลโก้โดราเอมอนนะครับผมยังไม่เคยขายหรอกผมจะ ลูกชายผมทำงานอยู่ไอ้ท่าเรือแหลมฉบังเขาจะซื้อมาให้ขายมันมันมันผิดกฎหมายไหมครับ
อืม
เอ่อขอบคุณมากพี่ไพบูลย์ที่ถามเรื่องนี้มาก่อนนะครับ
อืม
คือถ้ามันเป็นถ้าเป็นสินค้าที่มีลิขสิทธิ์เนี่ยขายได้ครับพี่ครับที่ไม่ใช่ปลอมแปลงอะนะ
ครับ เราเราจะรู้ได้ไงครับว่าเขาปลอมครับ
เออที่ นั่น นั่นคือปัญหาเลยครับพี่ครับเราจะรู้ตอนที่จะมี คนมาบอกว่าเนี่ยคุณขายของละเมิดลิขสิทธิ์ผม
อืม
ผมไปจูงมือตำรวจมานายหนึ่งมาถึงก็จับเลย แล้วก็คุยกันคุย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 ครับถ้าพี่ยอมจ่ายเงินเลิกกันไม่จับ
อืม
แต่ทางโน้นก็ไปแบ่งกันดิแบ่งเงินกันเลิก
มัน
แล้วสักพักก็จะมีเจ้าใหม่มาอีก
ถ้าโดน ถ้าโดนอย่างนั้นมันจะคุ้มเลยครับ
ไม่คุ้มแล้วครับพี่
อืมครับ
ผมให้ถ้าหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงดีกว่าครับที่จะขายสินค้าที่เกี่ยวข้องกับที่มีลิขสิทธิ์อะนะ
แล้ว ครับ โอ้ถ้าถ้าพวกแว่นตาพวกอะไรนี่ได้ไหมครับ
เออ ถ้าแว่นตาไม่มียี่ห้อทั่วๆไปก็ไม่น่าจะมีปัญหานะแต่ว่าจะอยากให้เป็นแว่นที่มีลิขสิทธิ์นะที่มันเป็นยี่ห้อดังๆอะนะที่เขาปลอมๆมันต้องยี่ห้อดังอะนะ
อืม
โอ้ครับครับ
อื
ครับผมตอนนี้ผมจะบอกคุณถนอมผมอายุได้เจ็ดสิบสองปีแล้วครับ
ม ครับพี่ ก็ไม่ควรจะมาเสี่ยงฮะขายของได้เล็กๆน้อยๆจะมีคนมายืนจ้องพวกนี้พวกหากินนะพวกหากิน
ใช่
อ๋อ
คือคือคือแน่นอนนะมันจะมีคนที่มีหาคนหากินสองคนนะคือคนขายเขาก็ต้องทำมาหากิน
อืม ครับ
ส่วนคนที่เขาต้องระมัดระวังลิขสิทธิ์สินค้าของเขาซึ่งเขาเป็นคนได้รับอนุญาตได้เป็นผู้ดูแลลิขสิทธิ์ของจากบริษัทหรือตัวแทนใช่ไหม
ครับ
ครับ
เขาก็ต้องดูแลเขาก็ต้องดูแลปกป้องสิทธิประโยชน์ของเขาเพราะว่ามีการละเมิดลิขสิทธิ์กันเยอะเขาก็ต้องมาดูว่าคุณไปเอาทรัพย์สินมาจากไหนมานะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันก็บางคนก็ใช้วิธีการตีกินน่ะ
ใช่ อืม
ครับ
ไม่รู้ตัวจริงตัวปลอมเราก็ไม่รู้อ่ะ
ใช่
นะครับแล้วก็พาตำรวจมาด้วยอ่ะตำรวจก็ไปกับเขาอ่ะเขาก็ชี้ให้จับมันตำรวจก็ต้องไปนะ
มาเรียก เออ ก็นั่นไง อืม
พอไปเสร็จปั๊บตกลงกันได้ปั๊บข้างโรงพักก็เรียบร้อยยอมความได้นี่คดีลิขสิทธิ์อ่ะ
อืม อืม
พอยอมความได้ก็จูงมือกันไปเรื่อยแหละ ถ้าดูกันดีๆนะเพราะถ้าไม่ไม่อยากเสี่ยงผมว่าก็อย่าเสี่ยงกับกับ สินค้าพวกนี้นะครับ
ใช่ครับ
อืมถ้าเราไม่ใช่มืออาชีพจริงๆนะนะใช่ครับมันเสี่ยงเกินไปครับพี่ครับ
พวกนี้มีลิขสิทธิ์เนาะ
บอกลูกหาสินค้าตัวอื่นที่ไม่เสี่ยงกับพ่อแล้วกันเนาะ
ใช่ อืม
ยังยังพวกไอ้โดราเอมอนนี่ก็ไม่ได้อะเนาะ
โอ้ยไม่ได้เลยละครับระวังอย่างยิ่งเลยครับเออสินค้าพวกนี้ต้องระวังเลยครับนะ
มันมีลิขสิทธิ์ครับพวกนั้น
ก็
สินค้าโดราเอมอน
พวกแว่นตาราคาราคาต่ำกว่าร้อยนี่คงจะไม่มีลิขสิทธิ์หรอกมั้งเนาะ
อ่าถ้ามันถ้ามันไม่ได้มียี่ห้ออะไรมันก็
ถ้ามัน ใช่
ไม่ไม่ค่อยปรากฏเรื่องพวกนั้นนะ
ถ้าเกลี้ยงเกลี้ยงอะไม่เป็นไรถ้ามันมียี่ห้อแต่ถ้าไปตียี่ห้อเนี่ย
มันมันมันก็มียี่ห้ออยู่ครับแต่มันไม่ดังมันไม่ใช่อย่างพวกเรแบนพวกอะไรอย่างนี้มันไม่มีนะมันมียี่ห้อของจีนน่ะส่วนมากผมสังเกตดูอ่ะ
เออถ้าของจีนก็ไม่เป็นไรละขอให้อย่าให้เป็นเดแบนขอให้เป็นในของพวกกุชชี่อะไรพวกนี้นะ
อืม นะ นะ
ครับไม่ไม่มีแล้วครับนะครับ
เออ อืม เออใช่ใช่ถ้าเป็นของจงของจีนก็ไม่เป็นไรละของพวกนั้นน่ะนะ
อืม
ครับเห็นลูกชายว่าจะให้ขายประมาณ
เออ ลอง
ห้าสิบบาทนะครับอันนึงอ่ะ
ครับครับครับขายเถอะครับทั้งนั้นนะขายได้แต่อย่าไปเอาของไอ้ตรงกระตุงกระตุนตุ๊กตุนตุ๊กตูนที่มันมีลิขสิทธิ์นะอันนั้นเสี่ยงเกินไปนะครับคุณลุงครับ
ใช่ที่มีลิขสิทธิ์ดังๆ เออ
ครับ
แบรนด์ดังๆ
ครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับนะ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อืมอืม